สวัสดีครับ พี่น้องเฮาเศษวัสดุเหลือใช้ครับ อ่าเฮาอย่าถิ่มนะครับเด้อครับนำมาใส่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับครับนี่ผมก็เอาเศษวัสดุครับเหลือใช้ครับ มาเฮ็ดเป็นแปลงผักพอเพียงขึ้นมานะครับเด้อครับนี่ครับ ก็ได้เป็นเศษวัสดุพวกไม้เสลาครับไม้พวก แอมฝาเฮือนไม้สำเร็จเท่านี้ละครับครับ เฮาจะถิ่มครับเอามาเฮ็ดครับ นี่ครับพอเก็บไว้ครับเอามาตอกเอามาแอมเอามาเฮ็ดเป็นแปลงผักพอเพียงครับ ครับ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับถ้าเราถิ่มไปซื้อกันเป็นเศษอ่า อ่าเป็นขยะเป็นหยังไปครับเป็นขยะเป็นหยังไปครับนี่เอามาตอกกันสีเด้อพี่น้องเด้อครับ เอามาตอกกันสีครับ นี่ครับเป็นแปลงผักพอเพียงนี่ครับนี่เป็นไม้เชื้อรานะครับเป็นไม้ อ่าสิตอกแล้วเมื่อวานเนี่ยครับเฮ็ดแล้วเมื่อวานเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวเอาดินใส่ครับเอาดินใส่เอาหยังเอาเศษใบไม้เอา พวกไอ้ ว่าไอ้วัสดุพวกที่มันย่อยสลายได้ง่ายๆครับเอาใส่เข้าไปครับ ครับเอาเศษใบไม้เศษไอ้ยางนาใบใบยางนาใบพวกอ่า อ่า ใบ มะขามใบหยังครับใส่ครับสิครับ ครับก็เอาดินใส่ครับปลูกแล้วก็หมักดินโดยการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเด้อครับในการหมักครับ ครับก็จะตามไปเบิ่งแปลงที่เฮ็ดแล้วเขาปลูกแล้วครับเฮ็ดแล้วปลูกแล้วครับครับตามมาตามมานะครับ ครับนี่แปลงที่เฮ็ดแล้วเอาดินใส่ครับ ก็หมักไอ้ ใบไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับแปลงนี้ปลูกบักทั่วครับบักทั่วฟักยาวครับแปลงนี้ปลูกบักทั่วฟักยาวครับ ครับตัวนี้ก็เอาเศษไอ้ อ่าไม้แป้นบ้านเฮานี่แหละครับพอดีผมเฮ็ดบ้านใหม่ครับเก็บพวกเศษนี้ไว้ครับคันเราถิ่มไว้กองไว้ซื่อกับปวกกินหมดครับปวกกินหมดครับก็เอามาประกอบมาเป็นแปลงขึ้นมาครับครับ มาประกอบเป็นแปลงขึ้นมานะครับครับนี่ ถ้าเป็นอีกแปลงหนึ่งครับแต่นี่ปลูกบักพริกครับปลูกบักพริกปลูกกล้วยครับใส่เข้าไปครับ เป็นห่มเป็นเงาให้กันครับปลูกพริกปลูกกล้วยครับ ครับ เห็ดเป็นทางยางครับสวยงามครับครับ สวยงามครับประเทศมันเต็มนี่แหละครับใส่เศษวัสดุอยู่มันนี่ใส่มันเกิดประโยชน์มันสูงสุดครับ ครับตัวนี้ก็บักเขือใหญ่บักเขือยักษ์เฮาครับนี่พี่น้องมาเบิ่งนะครับเด้อครับ บักเขือใหญ่บักเขือยักษ์กำลังงามเลยครับนี่ครับ นี่ครับ กำลังใหญ่กำลังงามเลยครับกำลังออกดอกแล้วครับบักเขือใหญ่บักเขือยักษ์เฮานี่ครับ ครับนี่ออกดอกแล้วครับเดี๋ยวเป็นหน่วยเป็นยังมาสิ ถ่ายทำให้เบิ่งกินนะครับเด้อครับกำลังออกดอกเลยครับนี่บักเขือใหญ่บักเขือยักษ์เฮาครับ ครับ นี่ครับสวยงามเลยครับนี่ครับ พวกวัสดุต่างๆในการเฮ็ดนี่เขาบ่จำเป็นต้องเป็นไม้คือผมก็ได้เด้อครับเด้อครับ เขาใส่วัสดุที่เขามีอยู่ครับเอามาเฮ็ดครับ ครับอย่างมี อ่ากกหมากเดี๋ยวมาพาเฮ็ดก็ได้ครับกกหมากไม้ไผ่จังซี่ครับ อิฐบล็อกจังซี่ครับที่มันเศษเฮาบ่ได้ใส่ครับเอามาเรียงเรียงครับ เป็นแปลงผักขึ้นมาครับปลูกครับปลูกเป็นสวนครัวอยู่หลังบ้านเฮาครับ มันจัดการง่ายครับสะดวกครับเฮ็ดแบบนี้ครับ ครับแปลงผักก็ดีอยู่ครับมันบ่ได้ลงทุนสูงครับแต่เราจะไปลงทุนสูงครับเราใส่วัสดุเฮาครับที่มีอยู่ครับ ใส่วัสดุเฮาที่มีอยู่ครับเอามาเฮ็ดเอามาปลูกครับครับ เอามาเฮ็ดเอามาปลูกครับมันก็ มันก็ได้ประโยชน์สูงสุดครับได้ประโยชน์สูงสุดครับ ครับนี่ลองเฮ็ดปลูกเบิ่งครับว่าสิเฮ็ดให้มันเต็มในหมู่นี้ครับเต็มแถวแปลงนี่ครับ ครับว่าจะปลูกให้มัน มันก็สะดวกง่ายเอาหุ่นเอาหยังก็ง่ายครับครับบักทั่วปลูกนี่ก็ติดแล้วครับงามแล้วครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเฮ็ดข้างก็สิได้ อ่า เฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อครับบักทั่วฟักยาวครับ ครับบักทั่วฟักยาวกำลังงามเลยครับนี่ ปลูกไปนี่ก็เป็นใบยางนาครับใบยางนาครับเอามาใส่ครับ ใบยางนาครับเอามาใส่ครับ ก็สวยงามเหมือนกันครับนี่ครับกำลังย่อยสลายกำลังนะครับก็ปรับสภาพดินครับ ปรับสภาพดินให้มันดีขึ้นครับ ครับ ครับ มีเรื่องดีๆนำเสนออีกนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ